คือของเราก็ทำหน้าที่ของเราเราก็ปกป้องอธิปไตยอย่างเดียวเขาจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับผมไม่เคยหวั่นไหวครับถ้ามาเกี่ยวข้องกับแนวชายแดนผมก็ต้องทำหน้าที่แค่นั้นเองไม่เคยหวั่นไหวอะไร เราก็ตรึงกำลังอยู่อย่างนี้ครับทางเขาก็ยังไม่ได้ถอนกำลังเราก็ยังอยู่ที่นี่เพื่อรอความชัดเจนของทั้งสองประเทศครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเรื่องปัญหาแนวชายแดนเส้นเขตแดนต่างๆยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในการที่จะนำมาซึ่งการเหตุรุนแรงถึงขั้นต้องใช้อาวุธซึ่งกองทัพทั้งสองประเทศเองตอนนี้เราพยายามคุยกันในระดับผู้ปฏิบัติขอให้พี่น้องทั้งสองประเทศแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับให้ความมั่นใจว่าช่วงนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสถานการณ์ตามแนวชายแดนอยู่ในขั้นที่ปกติและสามารถควบคุมได้ครับ ก็คงเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับผมก็ติดตามอยู่ครับก็ขอให้เป็นเรื่องรัฐบาลที่ทางท่านนายกแล้วก็ทีมงานต้องไปแก้ไขในระดับนั้นนะครับรัฐบาลส่วนกองทัพก็คงจะดูแลเรื่องความมั่นคง ในพื้นที่ตามแนวชายแดนเป็นหลักอยู่แล้วครับ
ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็ตรึงกำลังอยู่อย่างนี้ครับทางเขาก็ยังไม่ได้ถอนกำลัง เราก็ยังอยู่ที่นี่เพื่อรอความชัดเจนของทั้งสองประเทศครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้นำทั้งสองประเทศว่า จะคุยกันอย่างไรต่อ ส่วนทหารก็ทำหน้าที่ของทหารต่อไปก็คือควบคุม แล้วก็กำกับดูแลแนวชายแดน ให้เป็นปกติให้ดีที่สุดครับ
การปรับตำแหน่ง
มีสัญญาณบวกกับทางกัมพูชาไหมคะในส่วนของทหารนะคะ
ก็ดีครับก็พูดคุยกันตลอดครับก็สัญญาณบวกตั้งแต่ ปรับกำลังที่ช่องบกแล้วนะครับตอนนี้ก็รอการเจรจาของผู้นำทั้งสองประเทศ ครับ
แต่เมื่อวานท่านฮุนเซนลงมาที่พื้นที่ชายแดนแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งเป็นเสนาธิการสูงสุดเนี่ยครับมันมีนัยยะสำคัญอะไรทางการทหารไหมครับ
อันนั้นคง ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ท่านคงจะแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ในสถานการณ์ที่ชายแดนณขณะนี้มันก็มีเรื่องละเอียดอ่อนมากมายเลยแล้วก็ท่านแม่ทัพก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลตรงนั้นเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงคนไทยที่กำลังรับข่าวสารโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ เขาก็ใช้สื่อโซเชียล สื่อสารผ่านคนไทยมาในขณะนี้ไหมคะ
ครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ เรื่อง ปัญหาแนวชายแดนเส้นเขตแดนต่างๆยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในการที่จะ นำมาซึ่งการ ใช้อาวุธต่อกันเหตุรุนแรงถึงขั้นต้องใช้อาวุธ นะครับ ซึ่งกองทัพ ทั้งสองประเทศเองตอนนี้เราพยายามคุยกันในระดับผู้ปฏิบัติ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้อาวุธ เวลาขึ้นมาพบกันในจุดที่ต้องมาเจรจากันก็ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้นำอาวุธขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งสองประเทศแล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ ให้ความมั่นใจว่าช่วงนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สถานการณ์ตามแนวชายแดนอยู่ในขั้นที่ปกติและสามารถควบคุมได้ครับ
ท่านครับปราสาทตาเมือนธมเนี่ยค่ะ
ให้ท่านประเมินภาพว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันจะอีกนานไหมคะหรือว่ามันต้องรอให้ทางการเมืองไทยมีเสถียรภาพก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นอยู่กับผู้นำรัฐบาลทั้งสองประเทศ ของกัมพูชาขึ้นอยู่กับ ทางผู้นำเขาด้วยครับเพราะว่านโยบายทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำเขา ถ้าผู้นำของกัมพูชาคุยกับผู้นำของรัฐบาลเราเข้าใจตกลงกันได้ก็คงจะดีขึ้นครับ
ท่านครับปราสาทตาเมือนธมเนี่ยค่ะดูแนวโน้มแล้วจำเป็นจะต้องมีการปิดไหมคะ
สถานการณ์น่าจะจบก่อนท่านเกษียณไหมคะ แนวโน้มและสถานการณ์น่าจะจบก่อนท่านเกษียณไหมคะ
น่าจะจบก่อนครับน่าจะจบก่อนครับนั่น
ตอนนี้ความคืบหน้าของการ
RBC นี่ต้องรอความชัดเจนของผู้นำของกัมพูชาครับ
ตอนนี้ยังไม่ตอบมาเลยใช่ไหมคะ
ยังครับยังเราพร้อมเจรจา
ท่านคะแล้วปราสาทตาเมือนธมเนี่ยค่ะดูแนวโน้มแล้วจำเป็นจะต้องงดให้ขึ้นไปเที่ยวชมก่อนไหมคะ
การปฏิบัติที่ตามเมืองธมนี่เป็นมาตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษเราที่อนุโลม ให้พี่น้องกัมพูชาได้ขึ้นมาสักการะเป็นข้อตกลงร่วมกันนานแล้ว ครับเราก็ขอความร่วมมือก็พี่น้องทั้งสองประเทศว่า ขอให้งดการแสดงออก ซึ่งมีความล่อแหลม ซึ่งจะ ก่อให้เกิดความไม่เรียบร้อย เราก็พูดคุยกันตลอดนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับครับ
แม่ทัพคะขออนุญาตถามท่านแม่ทัพนิดนึงค่ะคือในฐานะที่ล่าสุดเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเหมือนจะมีดึงท่านแม่ทัพภาคที่2เข้าไปเกี่ยวข้อง ในการพูดคุยวันนี้ว่าการที่ท่านนายกพาดพิงถึงแม่ทัพเนี่ยเหมือนเป็นการหมิ่นแล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ยเสียหายอย่างมากส่วนตัวท่านแม่ทัพเนี่ยคิดว่าการที่สมเด็จฮุนเซนพูดแบบนี้มาเนี่ย ท่านมีวัตถุประสงค์อะไรในตัว
ก็เป็นเรื่องของท่านครับคือของเราก็ทำหน้าที่ของเรา เราก็ปกป้องอธิปไตย อย่างเดียวเขาจะพูดอะไรก็เป็นเรื่องของเขา
ท่านบอกไม่หวั่นไหวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับผม นะฮะ
สำหรับตัวท่านเองไม่ได้หวั่นไหว
ไม่เคยหวั่นไหวครับ ถ้ามาเกี่ยวข้องกับแนวชายแดนผมก็ต้องทำหน้าที่แค่นั้นเอง ครับ ไม่เคยหวั่นไหวอะไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ